เรื่องของการปรับลด คนปัจจุบันเนี่ยเราดำเนินการ ต้นน้ำกับปลายน้ำแล้ว ต้นน้ำหมายความว่าการผลิตนักเรียนใน10นักเรียนในร้อยเราลดปริมาณลงมาแล้วนะครับ รับคนเข้าจำนวนจำกัด ปลายน้ำก็คือการเกษียณ เราก็ปล่อยให้คนเกษียณราชการออกไป เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีเรื่องของการจูงใจให้เกษียณราชการออกไปด้วย ฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบภาพเนี่ยผมเคยเปรียบภาพง่ายๆ เหมือน ตอนนี้เหมือนคนหัวงอก นะครับแล้วก็ขาลีบ นั่นหมายความว่า มีคนแก่อยู่เยอะพอสมควรในกองทัพนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้รับใหม่เพิ่มทำให้กำลังหลักที่จะต้องปฏิบัติงานเนี่ยมันก็อ่อนลงไปโดยเฉพาะคนหนุ่มที่จะเข้ามา ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคนหัวงอกแล้วก็อ้วนหน่อยด้วยอ้วนมีพุงนะครับแต่ขาลีบขาไม่ค่อยมีแรงหัวงอกก็คือมีคนแก่อยู่เยอะนะครับเนี่ยพอภาพเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เรื่องของการเกษียณราชการ ก่อนกำหนดหรือการเกษียณราชการตามชั้นยศเนี่ยมันก็จะเป็นอันหนึ่งที่เรากำลังอยู่ระหว่างศึกษาเพื่อจะตอบโจทย์ว่าเราจะแก้ปัญหากลางน้ำอย่างไร นะครับในการปรับลดเช่นเราจะเอาส่วนที่เป็นไขมันส่วนเกินออกยังไงนะครับทั้งท้องแขนทั้ง พุงเนี่ยจะเอาออกยังไง มันก็จะตอบโจทย์ในส่วนนี้ การเกษียณราชการตามชั้นยศเนี่ยเราศึกษารูปแบบของกองทัพ ต่างๆในหลายประเทศนะครับอย่างเช่น สหรัฐอเมริกาก็มีเรื่องนี้นะครับทางยุโรปก็มีของสวีเดนของสเปนก็มีนะครับทางในอาเซียนเราก็จะมีทั้งสิงคโปร์มีมาเลเซียแล้วก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับโดยหลักการ หลักๆก็คือ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาความแออัด นะของคนในองค์กรหรือกำลังพล แล้วก็เกิดความคล่องตัวในเรื่องของการบริหารจัดการมากขึ้นนั่นหมายความว่าเปิดตำแหน่งให้คนเนี่ยได้เติบโตที่มีประสิทธิภาพนะครับโตขึ้นไปมากขึ้น แล้วก็อันที่2เนี่ยเราต้องการประสิทธิภาพของคนโดยรวมขององค์กรให้สูงมากขึ้น แล้วก็ มันเปิดโอกาสให้มีคนรุ่นใหม่หมุนเวียนกันเข้ามาเป็นผู้บริหารระดับสูงของกองทัพด้วยนะครับแล้วก็คนที่มีความสามารถต่ำกว่าก็จะไม่มีโอกาสขึ้นมาปกครองคนที่มีความสามารถสูงเพราะว่ามันมีการประเมินกันเป็นระยะระยะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องของการลดงบประมาณ การประหยัดงบประมาณลงไปด้วยนะครับ ทีนี้พอภาพหลักการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราดำเนินการกันอยู่ใน3ระดับถ้าเราจะทำนะครับเช่นองค์กรเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเราอาจจะทำระดับฐานแล้วก็ระดับกลางแล้วก็ระดับบนถ้าเราจะทำนะครับทำเป็น3ระดับเพื่อเราจะได้ ปรับลดในส่วนที่เป็นส่วนเกินออกไป นะครับ การปรับลดเนี่ยการเกษียณราชการตามชั้นยศเนี่ย มันก็ดำเนินการ ในหลักการแล้วจริงๆเนี่ยเราใช้ได้กับทุกส่วนราชการนะครับแต่ว่าที่เราศึกษาเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องของ1การครบวาระการปฏิบัติหน้าที่
อืม
นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าคุณเป็น อย่างต่างชาติเนี่ยคุณเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพเกินกว่า2ปีแล้วเนี่ย ถือว่าครบวาระแล้ว ก็คุณก็ต้องเกษียณ นะครับไม่ใช่เป็นผู้บัญชาการ
ตรงนี้หมายถึงว่าจะไม่ให้มีปีที่สามที่สี่
ใช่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 อย่างต่างชาตินะต่างชาตินะเขา2ปีเขาก็เกษียณอย่างสิงคโปร์เนี่ยให้2ปีเกษียณแล้วถ้าจะต่อเนี่ยก็ถือว่าถ้าคุณเก่งเขาต่อให้
โอ้จะ 2 ปี เออเออ อ๋อ
แต่ว่าคุณขึ้นเป็นผบ.สูงสุดได้คุณเป็น
อืม
แต่ถ้าคุณ2วาระเขาไม่ต่อแล้วก็จบ อันนี้คือครบตามวาระ
อืม อืม
ในหน้าที่ของตัวเอง นะครับเช่นอันนี้ใช้กับ ผู้นำ
ผู้นำ
สูงสุดของแต่ละเหล่าทัพ
ผบ เหล่าทัพ
นะครับประเด็นที่1ก็คือครบวาระการปฏิบัติหน้าที่
อืมอืม
ประเด็นที่2ก็คือครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญาที่เคยทำไว้กับกองทัพเช่นเราเริ่มรับราชการนะครับเขาจะจ้างเราสูงสุดแค่ระดับ C8
อืม
แล้วเราพอใจที่จะเข้ามารับราชการจนถึง C8 ใช่ไหมครับหรือเราพอใจที่จะรับราชการจนถึงพันเอกพิเศษ
อืม อ่า
จบตรงนั้นเราก็ต้องออกตามสัญญาที่ทำไว้อันนี้กันเป็นรูปแบบของต่างชาติผมสรุปให้ฟังจากหลายๆประเทศนะครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องที่3ก็คือ เราไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ก็ต้องเกษียณออกไป
อืม
การไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือ1อย่างทางทหารก็คือ ประเมินแล้วไม่ผ่าน นะครับ ประสิทธิภาพในเรื่องของร่างกาย
อืม
ไม่สมบูรณ์นะครับ ทางด้านจิตใจ
จิตใจ
นะครับ ความรู้ความสามารถนะครับอย่างเงี้ย เขาเรียก ประเมินแล้วไม่ผ่านประสิทธิภาพที่กำหนด
อืม
นะครับก็คือร่างกายไม่สมบูรณ์หรือจิตใจไม่ปกติ ซึ่งพวกนี้ถ้าทำแล้วมันก็จะมีปัญหา
อ่า
เหมือนกับพวกที่เอาปืนออกมาแล้วก็
อืม
มาเป็นโรคจิต
ไปสร้างความวุ่นวาย
หรือเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
แล้วก็ไม่ปลดถ่ายหรือไม่มีการรักษา มันก็เปิดอันตรายกับคนที่อยู่มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้ด้วย
แสดงว่าข้อนี้ก็สอดคล้องกับในเรื่องของระเบียบวินัยด้วยใช่ไหมพี่หรือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งการรักษาระเบียบวินัย
ระเบียบวินัยก็เป็นส่วนระเบียบวินัยนะครับแต่นี่คือการประเมินของคนที่ ไม่มีประสิทธิภาพตามที่กองทัพกำหนดเช่นมีปัญหาทางด้านร่างกาย
ร่างกาย
นะครับ
สภาพจิตใจ
2จิตใจอย่างเงี้ยต้องเกษียณก่อนกำหนดก็ถือว่าต้องเกษียณก่อนกำหนด นะครับอันนี้ก็ต้องออกอันที่3ก็คือ ประเมินแล้วไม่ผ่านประสิทธิภาพที่เรากำหนดไว้เช่นเรื่องของความรู้ความสามารถ นะครับเรื่องของศักยภาพในตัวเอง นะครับเรื่องตรงนี้ถ้าไม่ผ่านหรือทางทหารก็อาจจะมีเรื่องของสมรรถภาพทางร่างกาย
อืม
สมรรถภาพทางร่างกายเช่นร่างกายไม่ฟิตปล่อยเนื้อปล่อยตัว นะครับเป็นโรคอ้วนแล้วก็ไม่สามารถ ทดสอบร่างกายประเมินได้อันนี้เราก็ต้อง เอาออก นั้น อีกอันหนึ่งก็คือประเด็นที่5ก็คือเรื่องของความสมัครใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจูงใจให้ออกตามความสมัครใจฉะนั้นเนี่ยที่เรามองกันอยู่เนี่ยมีทั้งหมดอยู่5แนวทางก็คือครบวาระการปฏิบัติหน้าที่
อืม
ครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญาที่ ดำเนินการกับกองทัพไว้แต่ต้นตอนรับราชการแล้ว นะครับไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอันเนื่องจากสภาพร่างกายและจิตใจนะครับเรื่องของการประเมินแล้วไม่ผ่านประสิทธิภาพทั้งเรื่องความรู้ความสามารถเหล่านี้นะครับหรือแม้ก็สมรรถภาพทางร่างกาย
ร่างกาย
กับประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของความสมัครใจ ครับทั้ง5อันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราดำเนินการนี้คือศึกษาจากกองทัพจากต่างประเทศนะครับซึ่งสามารถปรับใช้กับระบบราชการได้ ทีนี้ของกองทัพเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องและยึดโยงกับเรื่องของ อายุกับยศด้วยงั้นเรื่องของอายุกับยศเนี่ยมันจะไปด้วยกัน นะครับไปด้วยกัน ถ้าทีนี้มาดูสภาพของ ภาพรวมๆของ การเกษียณราชการตามชั้นยศใน ของกองทัพนะครับ เราจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรื่องนี้ถ้าจะดำเนินการแล้วเนี่ย เราต้องมีความ ชัดเจนและเข้มแข็งทางนโยบาย เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องเพื่อเราจะได้ ใช้ เครื่องมือนี้นะครับ คือเครื่องมือของการเกษียณราชการตามชั้นยศเนี่ยไปลด กลางน้ำที่เรายังมีปัญหาอยู่ มันก็จะทำให้ภาพรวมของการ ปฏิรูป ระบบราชการโดยเฉพาะการปรับลดคนเนี่ย เป็นไปได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้มันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ แรงจูงใจ แรงจูงใจก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าตอบแทน
อืม
หรือก็ เงินขวัญถุงที่จะให้เขาจูงใจเพื่อจะให้เขาออกหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของ
อ่า
ยศที่สูงขึ้น
อืม
ให้กับเขาก่อนที่เขาจะเกษียณ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแรงจูงใจซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณ กับอันที่2มันเกี่ยวข้องกับเรื่องขององค์กรต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะต้องรองรับคนเหล่านี้เช่นเวลาเขาออกในขณะที่เขาอายุยังน้อย นะครับมันจะต้องมีความเชื่อมโยงกับรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรภาคเอกชน หรือหน่วยงานต่างๆที่อาจจะเป็นการเกษียณจากหน่วยงาน
อืม
นี้ไปอีกยังหน่วยงานหนึ่งหน่วยราชการอีกหน่วยหนึ่ง นะครับที่เขาเห็นว่าคุณลักษณะคุณสมบัติมันได้